หวัดดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง กันทุกคน ไม่เจ็บไม่ป่วยรวยๆ ก็วันนี้มาพูดถึง กรองเบนซินซิ่งดีกว่า นี่ สายซิ่งควรมี เดี๋ยววิธีทำก็เดี๋ยวจะมาสอน สิ่งที่ต้องมีนะผมอุปกรณ์จะต้องมี3อย่างก็คือมี1เนี่ยคือกรองเบนซิน1คือกรองเบนซิน กรองเบนซินลูกใหญ่นะใหญ่ที่สุดอะที่คุณหาได้2คือ ศรแอร์ อันนี้เขาเรียกศรแอร์นะครับ เนี่ยนี่คือศรแอร์3เขาเรียกว่าอะไรอะคุณจะใช้อีพ็อกซี่หรือซิลิโคนก็ได้ ผมใช้เป็นกาวซิลิโคน ขั้นตอนแรกก็ <coughs> จะมาสอนก็คือเจาะ ลงไปเนี่ยให้มัน ทะลุก็พอ แต่ให้มันพอดีกับเกลียวนะแนะนำให้มันพอดีกับเกลียวอันนี้ แล้วก็ขันเกลียวเข้าไปพอสมควรแล้วก็ หยอดกาวแค่นั้นแหละแล้วก็รอมันแห้งก็เสร็จแล้ว แล้วดีตรงไหนเดี๋ยวจะมาอธิบายกันดีกว่าว่ามันดีตรงไหนเดี๋ยวให้ดู อ่ะนี่คือ VR ผมนะนี่ผมทำไว้แล้ว นี่คือน้ำมันมันเหลือตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันเหลือมันยังไม่เต็มกองเดี๋ยวผมเปิดกองน้ำมันแป๊บนึง เนี่ยถ้าเราขี่ไปเนี่ยน้ำมันมันก็จะมีอยู่แค่เนี้ยสมมุติว่าคุณไล่ลมเนี่ยมันมีแค่นี้เต็มกองมันเนี่ยสมมุตินะ แล้วเนี่ยคุณไล่ลมดู นี่เห็นไหม โอเคโอเคพอ เนี่ยมันก็แค่ให้น้ำมันมันเต็มกองนี่แหละ จะได้ไม่ขาดแค่นั้นเองก็คือ มันจะได้มีสำรองเข้าคาร์บูเรเตอร์ เหมาะสำหรับรถที่มันต้องการใช้น้ำมันเยอะๆแบบนี้นั่นเองก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็ แค่มา นั่นแหละฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบายจ้ะ